อ๋อ
ตายตายตาย
ถึงหนึ่งบ่
ค่อยๆเด้อ
ฮะ
ค่อยๆเด้อ
ลูกค้า เอารถไถเดินตามมาส่งค่ะ
มันตรงละมารถแต่มันตรงกันว่าตรงจะมา
<laughs> เก่งเนาะ
การเขามาให้อ่ะ
ฮะ
เอาเดี๋ยววันนี้ก็บ่ยอมพี่ เอาไปถอยหลังไปบ่
นั่นเดี๋ยวให้
เออถอยหลังไปเหรอ
แต่คุณใคร
เห็นบ่เห็นอยู่ล่ะ ไป ไปเลยบ่ เออพ่อ
เอามาเปลี่ยนใส่รอยาง
ถอดดอก
มันเรื่องมันเที่ยงอยู่
อยากยืนบ่
แต่ว่า
เท่าไรล่ะเนี่ย
แต่ว่าเซียนบ่รู้ว่าหัวบ่
โอ้ยหัวบ่หัวต้องเฮ็ดแหละคันนั้นเอาไปเฮ็ดเต้น
บ่ตัวเฮ็ดบ่
เฮ็ดแล้ว
แต่ว่าข้างในตรงเบิ่งมันมันบดบ่น้ำมันตรงเปลี่ยนใหม่หมดเด้
มันไม่ยากดอก
เปลี่ยนไม่เบิดแล้วบนล่างล่างล่าง
ได้มันได้รื้อไม่หมดแล้วกันเฮ็ดไหม
ต้องเช็คเบิ่ง แต่โคกนี่ไว้แต่ว่าจะใส่
เดี๋ยวซองมันนั่นซองมันนี่มันก็บ่ทะลุดอกเดี๋ยวเบิ่ง
กิโลเท่าไรนี่
เขาขายเป็นตัว
ขายเป็นโตมาเลย
แต่ว่าตัวนี้มันฟูมันบ่มีปัญหามัน
บ่เขาบ่ได้ใส่
เข็มอยู่
รวมขายเป็นกิโล
มันก็บ่ซึมบ่หยังนะก็ว่ามัน
เครื่องได้บ่
เขาเขาค่อยใส่ได้ของเกียร์มันยังไง
เครื่องเฮาบ่ต้องการ
ฮะ
เฮาบ่ต้องการเครื่อง
อันนี้ได้สองไม้เกียร์นิ่มๆก็เรา
บ่
เครื่องเฮาบ่เอา เฮาสิเอา
เกียร์
ตัวนี้เขา
เครื่อง
มันนิ่มดี
สอบมาเกียร์ข้างในสอบมาหลายแล้ว
เครื่องใหม่นะ เครื่องใหม่ลูกค้ามาเฮ็ด
บ่
เออ
แตะโครง
ไม่เป็นหยัง
ไอ้หมองนี้มันน่ะ
เขาเห็นตะโค้งให้
แหวนทองแดง
แม่นจ้ะ
บัดให้เขาซื้อเครื่องใช้เอง
ว่าไอ้หมองล็อกล็อกนะ
แม่น
โอ้มองจริงๆนะ
เออ
โอ้ ธรรมดาแล้ว
หมุนมึงเรื่องหน้าจะเฮ็ดไม่นิ่มเหมือนกัน
ตัวนี้ก็ได้ซื้อกันแล้วนี่ แต่ว่าตัวนี้มัน มันอยากบดอันไหนนะแต่ว่ามันมันล็อกไปล็อกมันอยู่นี่
อืม
มันบ่ฮ้อนเลย
ปกติมันสิดังแก๊กแก๊กแก๊กเลย
มันคือบ่หาพัดลมมัน
มันชินแล้ว
ผมบอกมาอยู่
ตัวใหญ่ๆมันติด ติดหนีเลยตัวนี้
เอายกเครื่องลงซอยหน้าเลยว่าเครื่องรถมา
เครื่องหยัง
เครื่องหน้าซื้อมาใหม่
ผมไปอยู่หน้าไว้อยู่เลย
โอ้ยสบายแล้วเนาะ
ตะแกรง
โอ้ยอันนี้มันก็น่าเกลียดพอเติมมาก
เอา
โอ้อันนี้มันก็ของมากกับ
กับรถบ่มี
เอาเครื่องลงเด้อจ้ะเครื่องหนักมาก
มันเนาะ คอยเสียมันของมากกับเครื่องอยู่แล้วเนาะ
เดี๋ยวเอียงวะหน้าว่าเอียงทั้งขาง
เอาเครื่องใหม่ลง
ฮะ
สองคนจะไหวบ่
เอียงทั้งขาง เอาแปดหามบ่
เอามาให้ผม
เออเอา
สบายดีป่ะ
จอยกูบ่ได้เลยกูเลย
หามอีก เอา
โอ้มันต้องคนแข็งแรงอีหลีเด้อเฮ็ดงานพวกนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่บานเลย
เดี๋ยว
ตั้งแต่มายืนเบิ่งกูยังได้เกาะรถไว้ กูไปช่วยกูจังได้หมดรถบ่ยากเลย
เลาก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ล่ะยายคิดผู้ใดมาเลาก็
เออสั่นน่ะคือว่าบ้าใส่รถเนาะ แม่นแม่นแม่น
เอิ้นมาช่วยเอาเอ็มเอาหยังให้จั่งซั้นล่ะ
ซอยแห้งอยู่เออจังซั่นน่ะแม่น
เนี่ยมัน
ไหวบ่ล่ะเฮ้ย
ผู้เดียวก็เอวหักตัวนี่
ไหวบ่
เอาขางมือขางเลย
อันนี้นะมัน
เอาลากไว้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวหน้าเป็นจะบ่ตั้งมาได้
เธอถนัดฝั่งไหน
เปลี่ยนขางเลย
คนละหกสิบโล
ทางนี้นักเลย
หน้าขาขาง
เอาไปวางไว้หม้อง
มันมี
ว่ามันสิเวียงไหมหน้าญาติเวียง
ใดบอก คิดเอาไปวางไว้หม้องใดบอก
หน้าญาติมันเวียงไปเพียง
บ่บ่เลี้ยงดอกเขาใส่ไว้พอดี
อุ้ยนั่น โอ้ย
คนละหกสิบโล
ไหวบ่
อ่าน
คนละหกสิบโล
ถ้าได้ตั้งหลักซ้ำมันดีก็
คนละหกสิบโลมันก็ร้อยซาว
ว่าเอาไปปุ่นเลยไหมเอาไปเก็บมองรถเออ
บ่
เดี๋ยวมันจะใส่รถ
ร้อยซาวโลแต่กันนหกสิบโล
คุณถึงก็ได้ตั้งหลักแล้วมันเอาออก
เก่งเนาะ
เอาไว้ในห้องนี้ก็ได้ใกล้
โอ้ยเป็นเสียงเอาด้วย
อ๋อยามเราพร้อมเราค่อยเอาขึ้นบ่คิด
เออ
ยาก
ต้องหาขาหลอกดีๆ
ยากต่อเอาขึ้นอีก <laughs> อยู่ผู้เดียว
เอาไว้นี่ละ
บ่เก่ง
โอ้
เฮ็ดขาหลอกมันจะบ่เมื่อยเจ้าของ
เอาเครื่องมึงไปบัดเนี่ยเอาสายพานมา
มีวีซ่าอยู่บ่ใส่ เอามาใส่บ่ บ่ได้กินเครื่องละหมื่น